ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
มันไม่สามารถอธิบายความรู้สึกของชิงสุยขณะที่เขาแขวนภาพโฉมงามอย่างระมัดระวังได้ ภาพโฉมงามคนที่สามผู้นี้สะท้อนให้เห็นถึงความงดงามอันยอดเยี่ยม เพียงแค่ชิงสุยมองดูเป็นครั้งที่สองเขาก็ต้องรู้สึกประหลาดใจเป็นอย่างมาก ในเวลาเดียวกันเขาก็มีความรู้สึกลึกๆบางอย่าง เขาไม่แน่ใจว่าจะสามารถรวบรวมภาพโฉมงามทั้งสิบสองภาพได้ครบหรือไม่ แล้วจุดประสงค์ของการเก็บรวบรวมพวกมันคืออะไร นอกจากนี้มันอาจจะเป็นเรื่องบังเอิญที่เขามองเห็นเธอเหมือนกับหญิงสาวภายในภาพโฉมงาม ชิงสุยไม่รู้จะทำอย่างไรเขาคิดถึงนายหญิงแห่งคฤหาสน์เมคาขึ้นมา เขานึกถึงทุ่งดอกไม้ในฝันและชะตากรรมอันลึกลับที่นำพวกเขามาเจอกัน เธอช่วยชีวิตเขาไว้ครั้งหนึ่งเขามองไปที่ขนสุนัขจิ้งจอกที่เขาซื้อมา ชิงสุยตัดสินใจที่จะเริ่มทำงานบางอย่าง แม้ว่าชิงสุยจะใช้ความพยายามเพียงน้อยนิดแต่เขาก็สามารถสร้างสิ่งที่ดีกว่าสินค้าที่ขายอยู่ภายในร้านค้าได้ นอกจากนี้เคล็ดบรรพกาลสรรสร้างของเขาเองก็ยังมีทักษะพิเศษเฉพาะสำหรับการสร้างเสื้อคลุมขนสุนัขจิ้งจอกอีกด้วย การสร้างเสื้อคลุมขนสุนัขจิ้งจอกไม่จำเป็นต้องใช้ด้ายหรือเข็มใดๆเขาต้องการแค่เพียงขนสัตว์เท่านั้น ชิงสุยค้นพบรูปแบบหนึ่งที่เรียกว่าเคล็ดราชันสรรพสร้างจากเคล็ดบรรพกาลสรรสร้างของเขา เขาเริ่มใช้ลมปราณจากเคล็ดเสริมกายาบรรพกาลเพื่อชะล้างและรักษาสภาพของขนสุนัขจิ้งจอก งานฝีมืออย่างการทำขนสุนัขจิ้งจอกหรือชุดเกราะสัตว์อสูรนั้นค่อนข้างคล้ายกับชุดเกราะปราการศึกมันแตกต่างกันเพียงเล็กน้อยทางด้านเทคนิคและปริมาณความร้อนที่ต้องใช้ในแต่ละวัสดุ ตอนนี้ชิงสุยกำลังจัดการกับขนสุนัขจิ้งจอก จุดประสงค์ของเขาเป็นเรื่องง่ายๆเขาต้องการทำเสื้อคลุมที่ดูหรูหราและป้องกันความเหน็บหนาวให้กับผู้สวมใส่ ดังนั้นเขาจึงสร้างมันขึ้นมาด้วยความคิดของตัวเองและไม่ได้ต้องการเพิ่มเติมคุณสมบัติพิเศษอะไรให้กับพวกมัน เขาไม่สามารถเพิ่มเติมคุณสมบัติอันยอดเยี่ยมใดๆลงไปได้เพียงแค่ใช้ขนสุนัขจิ้งจอก ขนสุนัขจิ้งจอกไม่ใช่สิ่งที่หาได้ยากอะไร พวกมันแตกต่างจากผิวหนังของราชันอสรพิษวงแหวนทองคำอย่างสิ้นเชิง งานฝีมือถือเป็นสิ่งที่ต้องใช้ความนิ่งและอดทน หลังจากชิงสุยพอใจกับการออกแบบรูปทรง รายละเอียดกระดุมและปกเสื้อเขาก็ค่อยๆลดอุณหภูมิความร้อนของเสื้อคลุมลง เขาต้องใช้ทั้งฝ่ามือหลังมือและแม้แต่นิ้วของเขาเวลาผ่านไปอย่างรวดเร็ว เขาจมอยู่กับการทำเสื้อคลุมขนจิ้งจอก ในโลกนี้ชิงสุยอาจถือได้ว่าเป็นปรจารย์ช่างตัดเสื้อ แต่นี่ไม่ได้เป็นเพราะเขามีพรสวรรค์ทางด้านนี้ มันเป็นเพียงเพราะว่าเขาได้เรียนรู้เคล็ดบรรพกาลสรรสร้าง เสื้อคลุมส่องแสงเป็นประกายสีขาวสดใสผสมกับสีอื่นเล็กน้อย ชิงสุยรับรู้ได้ว่ามีสีอื่นอีกสองสีผสมอยู่ในสีขาว โดยปกติแล้วมันเป็นเรื่องยากสำหรับสีขาวที่จะโดดเด่นเหนือกว่าสีอื่นๆอย่างไรก็ตามสีขาวสดใสนี้รุนแรงมากเสียจนสามารถปิดบังสีอื่นๆอีกสองสี สีขาวบริสุทธิ์นั้นแตกต่างออกไป มันสามารถเอาชนะความงดงามของสีอื่นๆได้ ชิงสุยสัมผัสถึงการไหลของลมปราณอ่อนๆที่ขนจิ้งจอกบนเสื้อคลุม เขาตรวจสอบด้วยเคล็ดวิชาเบิกเนตรสวรรค์ เสื้อขนสัตว์ให้ความอบอุ่นและนุ่มสบาย คุณสมบัติการป้องกันเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ ภายในพื้นที่ครอบคลุมเท่านั้นความเร็วเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ พลังเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อย ส่วนพละกำลัง ห้าสิบ ส่วน ความว่องไว หนึ่งร้อย ส่วนและความทนทาน หนึ่งร้อย ส่วนชิงสุยไม่รู้ว่าเขาควรจะรู้สึกมีความสุขหรือเสียใจดี เขารู้สึกว่าขั้นตอนการทำนั้นช่างราบรื่น แต่น่าเสียดายที่มันเป็นเพียงแค่การทำเสื้อคลุมขนจิ้งจอก อย่างไรก็ตามจุดประสงค์ที่เขาต้องการสร้างเพื่อป้องกันความเหน็บหนาวก็บรรลุผลแล้ว สำหรับคุณสมบัติทั้งหลายเหล่านั้นมันเทียบเคียงได้กับชุดเกราะปราการศึกของเขา ชิงสุยทำอะไรไม่ถูก เขาคาดเดาว่าความสำเร็จในงานฝีมือชิ้นนี้เป็นเพราะขนสุนัขจิ้งจอกเป็นวัสดุที่จับคู่ตรงกันกับทักษะความสามารถของเขา เขามองไปที่ขนสุนัขจิ้งจอกที่เหลืออยู่ มันค่อนข้างจะดึกแล้ว ดังนั้นชิงสุยจึงลุกขึ้นและออกจากดินแดนหยกยุพราชอมตะไป หลังจากนั้นไม่นานเขาก็นอนหลับพักผ่อน วันที่สองภายในคฤหาสน์ตระกูลหลายมีอาหารเช้ามากมายให้เลือกกิน แม้ว่าจะไม่สามารถเปรียบเทียบกับสิ่งที่พวกเขามีอยู่ที่ตระกูลชิง แต่ตอนนี้พวกเขาอยู่ที่คฤหาสน์ตระกูลหลาย เมื่อก่อนบางครั้งพวกเขาอาจจะรู้สึกเบื่อถ้าพวกเขากินอาหารแบบเดิมๆซ้ำกันทุกวัน ดังนั้นนี่จึงถือเป็นโอกาสที่ดีที่จะกินอะไรแปลกใหม่บ้าง ชิงอี้ดูค่อนข้างใจลอยขณะที่เธอกินอาหารเพียงเล็กน้อย ชิงสุยเห็นว่าขอบตาของเธอแดงเล็กน้อยและเธอดูเหนื่อยล้า ชิงสุยแสดงสีหน้าไม่ค่อยพอใจเล็กน้อยเพราะเขารู้ว่าแม่ของเขานอนไม่หลับในท้ายที่สุดชิงสุยสือชิงจวงและชิงอี้ก็ออกไปกันสามคนขณะที่ชิงหลัวพยายามหยุดชิงอยู่ผู้ซึ่งยืนกรานที่จะตามไปด้วย พวกเขาออกมาจากคฤหาสน์ตระกูลหลายและเดินทางด้วยรถม้า ชิงสุยไม่แน่ใจว่าเขาจะสามารถพบกับชิงชิงที่สถานที่เดิมได้หรือไม่ เนื่องจากเขาได้ทราบข่าวบางอย่างมาทีหลัง ชิงอี้จับมือของเธอไว้แน่น บางครั้งเธอก็เกิดความกังวลจนใบหน้าตึงเครียดและเธอก็ไม่รู้ตัวว่าเล็บของเธอจิกอยู่บนผิวหนัง ท่านแม่ไม่ต้องกังวลมากจนเกินไป เร็วๆนี้ทุกอย่างจะดีขึ้นเอง เธอค่อยๆพยักหน้าตอบอย่างร้อนรุ่ม ไม่นานหิมะก็เริ่มตกและอากาศก็หนาวเย็นขึ้น ชิงสุยเห็นว่าแม่ของเขาเกิดอาการสั่นเล็กน้อย ชิงสุยหยิบเสื้อขนสุนัขจิ้งจอกออกมาจากที่ไหนสักแห่งภายในรถม้า นี้ไม่ได้ทำให้พวกเขาประหลาดใจ พวกเขาทั้งหมดต่างคุ้นเคยเป็นอย่างดีกับสิ่งของที่ไม่คาดคิดและน่าประหลาดใจของชิงสุย ท่านแม่สวมสิ่งนี้เถอะ ชิงสุยไม่ได้พูดอะไรมากมายและส่งเสื้อคลุมไปให้แม่ของเขา ชิงอี้รู้สึกถึงความอบอุ่นที่เข้ามาห่อหุ้มได้ในทันที มันช่างรู้แปลกประหลาดเสื้อขนสุนัขจิ้งจอกทำให้อุ่นขึ้นอย่างผิดปกติและเธอรู้สึกว่าความเร็วและพลังของเธอเพิ่มขึ้น นี่คือสิ่งที่ลูกชายของเธอมอบให้ เธอไม่อาจจะหายสงสัยได้เธอพบว่าเสื้อคลุมขนสุนัขจิ้งจอกนั้นไม่เห็นรอยต่อของการทำเสื้อใดๆเลย เธอไม่เคยเห็นเสื้อคลุมที่ทำขึ้นมาอย่างพิถีพิถันเช่นนี้มาก่อน ฝีมือแบบนี้แทบจะเป็นไปไม่ได้ที่จะทำขึ้นมาจากคนธรรมดาทั่วไปเพียงคนเดียว หิมะเริ่มตกหนักขึ้นภายในเวลาสั้นๆพื้นดินก็ถูกย้อมด้วยไปหิมะสีขาวโพลนอย่างรวดเร็ว เมฆสีเทาลอยกระจัดกระจายอยู่เต็มท้องฟ้าเนื่องจากแรงลมพัดโหมเข้ามา อากาศในวันนี้หนาวจัดและหิมะตกก็ยังตก ชิงชิงอาจจะไม่อยู่บนถนนในวันนี้ ชิงอี้ตั้งข้อสังเกตด้วยความห่วงใย เธอเป็นห่วงลูกสาวและก็ผิดหวัง เธอรู้สึกขัดแย้งขณะที่เธอเองก็อยากเห็นชิงชิง แต่เธอก็ไม่อยากให้ชิงชิงออกมาอยู่ริมถนน อากาศหนาวเกินไป พวกเราใกล้จะถึงแล้วถ้าเราไม่พบนางในวันนี้เราจะกลับมาอีกครั้ง ยังไงก็ตามเราจะพาชิงชิงกลับไปพวกเราด้วยเร็วๆนี้ ชิงสุยปลอบโยนด้วยรอยยิ้ม นางจะคิดว่าข้าเป็นแม่หรือไม่ ข้าไม่เคยเลี้ยงดูนางนางโตเป็นผู้ใหญ่แล้วนางจะเกลียดข้าหรือไม่ ชิงสุยข้ากลุ้มใจเหลือเกิน ชิงอี้กล่าวอย่างกังวล ท่านแม่ชิงชิงสามารถอยู่รอดได้จนถึงทุกวันนี้เพราะนางกำลังเฝ้ารอท่าน ถ้าหากนางมีแต่พวกตระกูลเยียนสารเลวนั่นนางก็คงเลือกที่จะจากโลกนี้ไปแล้ว ชิงสุยปลอบโยนแม่ของเขาพร้อมกับด่าทอตระกูลเยียน รถม้าหยุดลงหลังจากนั้นสักครู่ชิงสุยชิงอี้และสือชิงจวงก็ลงมาจากรถม้าช่วยรอตรงนี้สักครู่ ถ้าหากพวกเราไม่กลับมาหลังจากผ่านไปสักพักแล้วเจ้าก็กลับไปได้ นี่คือเงินค่าเดินทาง ชิงสุยบอกคนขับรถม้าในขณะที่เขาจ่ายเงินสำหรับค่าเดินทาง ตกลง มีผู้คนอยู่บนถนนบ้างบางส่วน ส่วนใหญ่พวกเขาสวมเสื้อผ้าที่หนามากและกำลังชื่นชมเกล็ดหิมะที่กำลังตก เด็กๆวิ่งเล่นผ่านไปมาพวกเขาสวมใส่เสื้อผ้าหนาๆเช่นกัน จนบางทีพวกเขาอาจจะไม่รู้เจ็บหากล้มลง ทั้งสามคนถูกหิมะตกใส่ไปทั่วตั้งแต่หัวจรดปลายเท้า ชิงสุยและสือชิงจวงเป็นผู้ฝึกตนอยู่แล้วดังนั้นความหนาวเย็นดังกล่าวจึงไม่ได้รบกวนอะไรพวกเขามากนัก ส่วนชิงอี้ที่สวมเสื้อคลุมขนสุนัขจิ้งจอกอยู่นั้นรู้สึกอบอุ่นกว่าทั้งคู่ อย่างไรก็ตามใบหน้าของชิงอี้กลับรู้สึกเจ็บปวดเหมือนมีใบมีดลมเฉือนผ่านเธอไป แต่ทั้งหมดนี้ไม่สำคัญ เป็นเพราะเธอได้เห็นผู้หญิงผอมบางมากๆคนหนึ่งที่ยืนอยู่ห่างออกไป มีรถเข็นขนาดเล็กติดกับร้านขายใบชา มันไม่สามารถมองได้ชัดเจนว่าเธอกำลังเก็บใบชาหรือจัดเตรียมร้านอยู่ มีร่มขนาดใหญ่อยู่เหนือร้านค้า ร่างกายอันผอมบางของเธอปกคลุมไปด้วยลมหิมะที่พัดผ่านมา แม้ว่านี่จะเป็นครั้งแรกที่ได้พบผู้หญิงคนหนึ่ง แต่ชิงอี้ก็มีความรู้สึกแปลกๆ เธอหันไปหาชิงสุยและถามว่า นั่นคือชิงชิงใช่หรือไม่ ชิงชูยังรู้สึกเสียใจกับเหตุการณ์ตรงหน้าและพยักหน้าตอบอย่างเงียบๆบางทีอาจเป็นเพราะหิมะปกคลุมไปทั่วหรือบางทีอาจเป็นเพราะเธอยืนอยู่ไกลเกินไป มิฉะนั้นชิงอี้คงจะสามารถบอกได้ด้วยการมองเพียงครั้งเดียวว่าหญิงผอมบางที่ยืนตรงนั้นอย่างหนาวเหน็บเป็นลูกสาวของเธอชิงสุยเดินไปทางเธออย่างไม่รีรอ เขาเข้าไปใกล้รถเข็นขายชาใบและพบว่าผู้หญิงคนนี้เย็นจนหน้าและมือของเธอเปลี่ยนเป็นสีแดงขณะที่เธอสับเท้าไปมาตรงจุดนั้น ชิงสุยรู้สึกจุกแน่นในลำคอเขาไม่สามารถหยุดกลั้นน้ำตาได้ คำที่ว่าผู้ชายนั้นแม้จะมีเลือดออกก็จะไม่ร้องไห้นั้นถือเป็นเรื่องเหลวไหล ชิงสุยเชื่อว่าเขาเป็นคนที่แข็งแรง แต่เมื่อมองเห็นฉากตรงหน้าแล้วเขาก็ไม่สามารถควบคุมตัวเองไว้ได้ คนที่ไม่ร้องไห้เป็นเพียงคนที่ไม่รู้สึกเจ็บปวดทางอารมณ์ในระดับที่ความรุนแรง หัวใจของชิงสุยเต็มไปด้วยความวิตกกังวลขณะที่ยืนอยู่หน้ารถเข็นขายชา เขาเฝ้าดูผู้หญิงคนนี้ผู้ซึ่งเป็นพี่สาวที่เกี่ยวพันกันทางสายเลือดของเขาอย่างเงียบๆในขณะนั้นเขารู้สึกถึงความผูกพันระหว่างกันอย่างไม่สามารถอธิบายได้ มันเป็นความรู้สึกลึกลับคลุมเครือและไม่อาจคาดเดาได้และมันก็มาพร้อมกับความอบอุ่นภายในหัวใจของเขา เขารู้สึกสงสัยว่ามันเป็นความรู้ทางกระแสจิตหรือไม่ เพราะพวกเขามีส่วนเกี่ยวข้องกันทางสายเลือด หญิงสาวเงยหน้าขึ้นมองไปที่ชายหนุ่มซึ่งปกคลุมไปด้วยหิมะ เขาหล่อเหลาและมีดวงตาที่แจ่มชัด ตอนนี้พวกมันค่อนข้างแดงนิดหน่อย ชานี่ราคาเท่าไหร่ ชิงสุยถามเบาๆ สิบเหรียญทองแดง หญิงคนนั้นตอบอย่างนุ่มนวลและรู้สึกถึงความเหงา มันเป็นความเหงาที่ลึกซึ้งภายในจิตใจของเธอและไม่ใช่สิ่งที่แสร้งทำชานี่ละสิบเหรียญทองแดง แล้วนี่ละสิบเหรียญทองแดง หลังจากสอบถามชิงสุยพบว่าใบชาทั้งหมดขายในราคาสิบเหรียญทองแดงเหมือนกันสิ่งที่จะได้รับจากเงินเพียงสิบเหรียญทองแดงคืออะไร มันไม่สามารถแม้แต่จะซื้ออาหารมาเติมเต็มความหิวด้วยเงินเพียงสิบเหรียญทองแดงชิงสุยรู้สึกราวกับว่าหัวใจของเขาถูกหั่นออกเป็นชิ้นๆและเขาก็รู้ว่าสาเหตุของปัญหานี้มาจากตระกูลเยียน ข้าต้องการสิ่งนี้และสิ่งนี้ ชิงสุยสั่งซื้อใบชาทั้งหมดที่เหลืออยู่ เขาเพียงแค่ต้องการให้เธอกลับไปพักผ่อนที่บ้านให้อุ่นขึ้นมากกว่าที่จะมายืนอยู่ที่นี่ ทั้งหมดมันเป็นเพียงแค่เงินจำนวนสองหรือสามเหรียญเงิน ชิงสุยรับชามาเขาไม่กล้าที่จะจ่ายเงินเพิ่มให้เธอหรือมองหน้าเธออีกครั้ง เขากลัวว่าเธอจะเห็นน้ำตาที่กำลังไหลริน ชิงสุยช่วยให้ข้าไปที่นั่นได้ไหม ข้าไม่ต้องการอะไรข้าแค่อยากให้นางใส่เสื้อนี้ ชิงอี้หลั่งน้ำตาไหลเมื่อเห็นชิงสุย ถ้าสือชิงจวงไม่ได้ประคองชิงอี้ไว้ เธอก็คงจะล้มพับไปเพราะหัวใจที่เต้นระรัว ชิงสุยไม่ได้ให้พวกเขาไปมันไม่ใช่เวลาที่เหมาะสมพวกเขาต้องอดทนรออีกสักหน่อย ชิงสุยเจ้าบอกข้าว่านางกำลังรอข้าอยู่ ข้าก็หวังว่าจะเป็นเช่นนั้น ทำไมเราต้องปล่อยให้นางต้องทนทุกข์ทรมานแบบนี้ ชิงสุยข้ารู้สึกแย่มากจริงๆ ชิงอี้ถอดเสื้อคลุมออกนานแล้วหากว่าเธอใส่มันเธอก็จะรู้สึกแย่ลง เธอไม่สนใจอะไรแม้ว่าความหนาวเย็นจะทำให้เธอตัวสน
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ